สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำช่องทางการติดต่อแผนกต่างๆ ของกองการออมทรัพย์กรมสวัสดิการทหารบก ผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยสามารถสแกน QR Code หรือแอด Line ID ได้เลย หากต้องการรับข่าวสาร สวัสดิการ เงินออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบก หรืออทบ ID Line @ออมทรัพย์ หากต้องการถอนเงินฝาก ถอนดอกเบี้ย สอบถามแผนกเงินฝาก Line ID 098 278 3174 หากต้องการทราบเงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร ปิดบัญชีเงินกู้ สอบถามแผนกบัญชี ID Line ACC 3761 ยื่นเรื่องกู้เงิน สแกน QR Code สอบถามแผนกเงินกู้ได้เลย หากต้องการทราบเรื่องหักเงิน เงินออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบก หรืออทบ ผ่านหน่วย รหัสเข้าใช้งานแอปพลิเคชันออมทรัพย์ สอบถามฝ่ายดำเนินกรรมวิธีข้อมูล ID Line Center Com 9 หากต้องการตรวจสอบหนี้สินก่อนลาออก ติดตามหนี้สิน สอบถามแผนกตรวจสอบ ตรวจสอบ 1 ID Line ออมทรัพย์ 275 ตรวจสอบ 2 ID Line ออมทรัพย์ 264 ฝากกดติดตามกรมสวัสดิการทหารบกให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ